สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ ชาว YouTube มื้อนี้ครับมาพบพ้อเช่นเคยครับกับเกษตร บ้านเฮาบาย Channel ครับมื้อนี้ สิพามา เบิ่งระบบน้ำปลูก ฟักทองครับ ก็ ที่คลิปที่แล้วครับที่ผมเฮ็ด คลิปยกล่องนะครับยกล่องปลูกฟักทอง เดี๋ยวมื้อนี้ก็ มีโอกาสมาเดินน้ำครับคันบ่เดินน้ำหยดก็คือสิ แล้งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่ามันเป็นจั่งใดนะครับนี่ครับพี่น้อง อันนี้เดินระบบน้ำครับที่เห็น เป็นสายเป็นร่องเป็นร่องนะครับ ก็ที่แรก ว่าสิใส่สปริงเกอร์ครับแต่ว่าคันสปริงเกอร์นี่ ต้องใส่แรงดันน้ำสูงครับแต่ว่าพู้นครับ ไกลแฮง เบิ่งไปคือสิ ยากครับพี่น้องก็เลย เอาแบบน้ำหยดดีกว่านะครับประหยัดน้ำนำ สปริงเกอร์ข้อเสียก็คือว่า มัน คุมหญ้ายากครับเพราะว่าหญ้ามันคือสิขึ้นนะครับอันนี้ เอาแค่เฉพาะส่วนนะครับ ตกแต่ว่ากะ กลัวสิแล้วพี่น้องแต่หมู่บ้านนะครับเดินแต่หมู่บ้าน นี่ครับ ระบบสายกับสายทั่วไปพี่น้องนะครับ สายกับสายทั่วไป นี่ครับ มันสิตกเป็นจุดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับ นี่ก็ นี่หมองหัวนี่นะครับ นี่เลยพี่น้องนะครับ น้ำสิ หยดแบบนี้นะครับ นี่ครับขึ้นมาซ้ำนี้แล้วนะครับนี่คือ ฟักทองอายุ9 มื้อนะครับ นี่9 มื้อแล้วนะครับ อันนี้ปลูกเม็ดนะครับพี่น้อง เอาเม็ดลงเอานะครับ นี่ครับฟักทอง9 มื้อนะครับ บางต้นก็ ขึ้นง่ายเลยครับแต่ว่าบางหลุมนี่ก็ บ่ทันขึ้นนะพี่น้องนะครับ จังซี่น้ำหัวครับ ก็สิได้ซ่อมใหม่นะครับ น้ำหยดก็ บ่ทันอยู่โตนะพี่น้องนะครับบางเทื่อก็ยังต้อง ซ่อมแซมนะครับ เพราะว่าบางเทื่อก็ บ่ได้ใส่ตัวแรกนะครับ ยังได้อาศัย ก็ต้องปรับจูนไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับ เพราะว่า ยังบ่ คล่องนะครับ อันนี้คือ เป็นเทื่อแรกนะครับที่ เฮ็ด เกษตร น้ำหยดนะครับ พี่น้องแบบนี้เลยครับ นี่นะครับ ก็สิหยดเป็นสายสีพี่น้องนะครับ นี่แหละ ขัวมันพี่น้องนะครับ จำนวนร่องครับ ร่องนี้ห่าง กันประมาณ ร่องนี้ห่างกันประมาณ จากต้นถึงต้นนะครับ จากต้นนี้ครับ มาหาต้นนี้นะครับ ตรงสายยางดำๆนี่นะครับ ประมาณ2 เมตร 5ครับพี่น้อง2 เมตร 5นะครับ แล้วร่องทั้งหมดนี่ก็3 ไร่ ได้19ร่องครับ ถามว่าน้ำโอเคส่ำใด ก็โอเคอยู่ครับ ใช้ได้เลยนะครับ บางเทื่อก็ต้องปรับจูนนิดๆหน่อยๆครับพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดาครับ เป็นมือใหม่ บ่ทันเคยลองครับ นี่ครับ นี่ เดินสายแบบนี้ครับ อยู่พุ้นครับ ฝั่งพุ้นที่คลุมผ้าสีดำนะครับ อันนั้นเป็น ของพ่อกับแม่ครับ เพิ่น ปลูกบักแตงครับ ลงเม็ดมื้อนี้คือกันครับ เดินระบบน้ำเมื่อวาน แล้วก็มื้อนี้ก็เดิน ลงเม็ดครับ แตงกวานะครับ ก็สำหรับที่โล่งๆนี่เพิ่นก็สิลง มะเขือเทศนะครับ ผสมบ้านเฮานั่นแหละ อันนี้ก็คือสิ โอเคส่ำนี้พี่น้องนะครับ น่าจะโอเคส่ำนี้ล่ะ ได้แล้วนะครับ ระบบน้ำมื้อนี้ก็ พอคันบ่หดน้ำแบบนี้ เบิ่งไปแล้วก็คือสิรอดยากครับ แดดแฮง นะครับ ฮ้อนแฮงแดดก็ได้ บางหลุมพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ เอาเม็ดลงใหม่นะพี่น้องมันบ่ขึ้นไหมครับเพราะว่า ผมปลูกเสร็จแล้ว3 มื้อแรกนี่เจอฝนหนักเลยครับนี่เห็นบ่ กำลังขึ้นแบบนี้ก็มีพี่น้องนะครับ กำลังปรุงออกมา แต่สำหรับต้นไหนที่ มันขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ขึ้นมาแล้วก็งามครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นที่ ขึ้นมาแบบ งามแล้วนะครับที่ น่าจะดี เตรียมลง ฮอร์โมนได้แล้วนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้มันเป็น แรงแห้งนะครับก็เลย ตายหลายครับว่าสั่นเถาะ ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งฝั่งผมครับ ฝั่งนี้ ต้นงามๆพี่น้องนะครับ นี่ต้นแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ครับ พูดนะครับอยู่ฝั่งคุณ นี่ครับ ใบที่งามๆนะครับ นี่คือ งอกนะครับผมใส่2 เม็ด2 เม็ดนะครับ นี่ บางต้นจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง ใบจริงก็กำลังออกมานะครับ นี่เลย แต่ว่าซุ่มนี้ออกงอกเม็ดเดียวครับเม็ดเดียวก็บ่ไปหยังนะให้แต่มันขึ้นมานะครับ ก็ นี่ครับ นี่ กำลังงามนะครับ แต่ว่าแดดก็ออกแห้งแล้วครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิ จะได้ปิดน้ำแล้วพี่น้องนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ครับ กับพี่กับน้อง ทุกๆท่านนำกันแล้วกันครับเดี๋ยว ผมจะให้ อัปเดตคลิป ลงเรื่อยๆนะครับ จากนี้ไป จนกว่าจะได้เก็บ ผลผลิตนะครับ สวัสดีครับ